สวัสดีครับ และนี่ก็คือ Ride with Dom แล้ววันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ MV Agusta F สาม แปดร้อย ครับ จริงๆ แล้ว MV Agusta เนี่ยมีประวัติยาวนานครับกับรถเครื่องยนต์ สาม สูบ ซึ่ง สาม สูบเนี่ยหลายๆ คนก็มองว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีรถหลายยี่ห้อ เอาเครื่องยนต์ สาม สูบมาใช้ MV Agusta เองก็มีประวัติที่ยาวนานนะครับกับเครื่องยนต์ขนาด ห้าร้อย ซีซี สาม สูบนะครับในช่วงยุคประมาณ เจ็ดสิบ ดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะทำให้ MV Agusta กลับมาโด่งดังอีกครั้งกับเครื่องยนต์แบบ สาม สูบครับ สำหรับเครื่องยนต์ของ เอฟ สาม แปดร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้า แต่นั้นแน่นอนครับว่าหลายๆ ค่ายเนี่ย มันก็จะมีวิธีการส่งกำลังไม่เหมือนกัน แต่แน่นอนครับ เครื่องยนต์ของ MV Agusta เนี่ยเขาจะเน้นที่รอบความเร็วของเครื่องยนต์เป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้สมรรถนะของเจ้าตัว เอฟ สาม แปดร้อย เอาออกมาได้ดีที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการขับขี่โดยใช้ รอบเครื่องยนต์แบบสูงๆหลายคนอาจจะบอก เอ๊ะถ้ารอบเครื่องยนต์สูงๆนี่คือมันยังไง ทัวริงเนี่ยผมว่าโอเค นะครับ กับการขับขี่แข่งขันในสนาม อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าจริงๆเรื่องการแข่งขันเนี่ยมันก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท MV Agusta อยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับรถตัว เอฟ สาม แปดร้อย นั้นเนี่ยสมรรถนะมันเด่นๆก็คือเรื่องของ handling โดยเฉพาะเฟรมถัก ซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้หายากเพราะเฟรมถักที่ทำจากเหล็ก มันจะให้ความยืดหยุ่นตัวเพราะว่าเครื่องยนต์แบบ สาม สูบหลายๆคนที่ลองเครื่องยนต์ สาม สูบจะรู้ดีเลยครับว่าเครื่องยนต์ สาม สูบเนี่ยมันมันมี torque ที่เป็นเรียกว่าแบบ flat torque curve นะครับทำให้การส่งกำลังต่อเนื่องได้ในทุกรอบ ทุกเกียร์ ส่วนที่เหลือก็คงจะเป็นเรื่องของความประณีต แน่นอนว่า MV Agusta เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เขาเน้นเรื่องของความสวยงาม องค์ประกอบต่างๆที่อยู่บนรถจะเห็นได้ว่าแบบ ความเรียบร้อยของเขาอะในเรื่องของการเก็บสายไฟอะไรต่างๆพวกนี้ สายทางเดินน้ำมัน ตัวนี้ก็เป็นเครื่องสามสูบ เป็นระบบคันเร่งไฟฟ้า อุปกรณ์ต่างๆก็ผมว่าพื้นๆนะ ถ้าเทียบกับรถปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส หรือว่า traction control มีการปรับแต่งได้ในหลายๆรูปแบบ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ว่า สมรรถนะผมว่าอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องของจุดเด่นของเขาเขาสวยเขาหล่อแน่นอน สำหรับเรื่องของการขับขี่พอมันเป็นรถสปอร์ตเนี่ยหนึ่งรูปร่างมันก็จะค่อนข้างกระทัดรัดนะครับฐานล้อก็ดีเบรกนะครับองศาแผงคอรวมไปถึง trail ของมันโดยรวมผมว่าเป็นรถที่มีเสถียรทางตรงอ่ะที่ดีแต่ในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยเรื่องของการพลิกรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะสรีระของมันมันทำให้ผมคิดถึงรถแบบซูเปอร์ไบค์สมัยก่อนครับสี่สูบเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีดังนั้นเนี่ยพอรถเครื่องขนาดสี่สูบมันจะดูใหญ่ไปหมดเลยพอนี้มัน slim ลงมากับด้วยแรงบิดนะครับจากเครื่องยนต์แบบสามสูบซึ่งการส่งกำลังของมันเนี่ยมันก็อย่างที่บอกมันจะให้การส่งกำลังในทุกทุกย่านความเร็วรอบแล้วก็ทุกเกียร์แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่าง traction control แน่นอนว่ามันก็จะสามารถควบคุม torque ของมันได้ดีขึ้นเรื่องทางตรงนั้นเนี่ยก็คงจะสู้รถสี่สูบแบบ พัน ซีซี ไม่ได้แต่สำหรับรถตัวหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแรงม้าสต็อกเนี่ยผมว่ามันก็ทำความเร็วได้ดีนะครับสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบนะได้แต่เรื่องของการเข้าโค้งการวิ่งอยู่ไส้ในผมว่าแบบเป็นรถที่มีการบังคับควบคุมทิศทางได้ดีอาจจะมีกระเปิ๊บกระป๊าบบ้างอาจจะมีนะครับแต่นั่นก็ต้องแบบขึ้นอยู่กับมือนะครับเพราะว่าระบบ Ride by Wire หรือว่าคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันต้องการความนิ่งพอสมควรแต่โดยรวมเนี่ยการบังคับควบคุมผมว่าเป็นไปได้ดีนะครับโช้คหน้าเป็นของ Marzocchi แล้วก็โช้คหลังเป็นของ Sachs จากประเทศเยอรมันรถตัวนี้เองเนี่ยมันไม่มีกันสะบัดซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่า รถไม่มีกันสะบัดมันเหมือนให้ของมาไม่ครบส่วนตัวผมเองผมคิดว่าถ้าเกิดรถมันออกแบบมาครบมาพร้อมอ่ะแปลว่ามันไม่จำเป็นต้องมีซึ่งอันนี้แล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่แต่ละคนจะคิดกันสำหรับตัวนี้เนี่ย top speed ของมันน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยหกสิบห้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบ แต่ตอนที่ไปไปทดสอบรถคันนี้ที่สนามบุรีรัมย์เนี่ยผมว่าก็ได้ประมาณนี้แล้วแต่การทดเฟืองหลังส่วนตัวผมผมก็เลยไม่ได้มองว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่ผมผมคิดว่าเรื่องของคุณสมบัติในการในการขับขี่สำคัญการส่งกำลังที่มันสอดคล้องกันผมว่ามันโอเคอีกคำถามที่มักจะโดนถามบ่อยๆเลยว่าเออตกลงแล้วมันโอเคไหมด้วยความที่มันเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างจำกัดผมว่ายังไงขี่ยังไงผมก็จะรู้สึกแบบมันแน่นไปหมดเลยเวลาเราวางมือเราวางเท้าเรานั่งเงี้ยแต่มันก็ยังดีกว่าตัวพี่เขาก็คือ เอฟ สี่ หรือ เอฟ โฟร์ เนี่ยนะครับเพราะ เอฟ โฟร์ เนี่ยมันจะถูกออกแบบมาเนี่ยค่อนข้างกระชับการนั่งการเข้าตัวรถอะไรต่างๆมันจะแน่นไปหมดเลยแต่ตัวเนี้ยมันจะกว้างถังก็จะ slim ลงนะครับวิธีการขยับก้นของเราก็ยังขยับได้มีพื้นที่เหลือและด้วยความที่มันเป็นเครื่องตัวจูนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแรงม้านะครับแน่นอนว่าพอรอบมันจัดความร้อนมันก็จะมาพอมันเริ่มร้อนขึ้นมามันก็จะส่งผลหลายๆอย่างซึ่งมันก็จะมีผลในเรื่องของการใช้เบรกหลังซึ่งน้ำมันเบรกมันก็จะเริ่มใส ผมก็จะแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นน้ำมันเกรด Racing จะช่วยได้ดีกว่าสำหรับราคารถใหม่ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาท กับไมล์ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโล ทุกอย่างก็ค่อนข้างจะเดิม ก็มีพวกอุปกรณ์อย่างเช่นพวกการล้มฝาข้างทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เราทำล้อแดงมาเพราะมันดูโดดเด่นกว่าสำหรับรถตัวนี้ก็ใช้งานน้อย เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลว เป็นประจำนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้คันนี้ขี่ในสนามซะค่อนข้างบ่อย สำหรับเรื่องของการ service นะครับ เราเองก็ดูแลโดยใช้แบบ โอ อี เอ็ม ยกเว้นเรื่องของ เกรดน้ำมันเครื่องแล้วก็ผ้าเบรก ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ เรื่องของ choice ของยาง ซึ่งที่บริษัทของเราเนี่ยที่ ดี โอ เอ็ม เนี่ยนะครับเราก็มีเกรดของน้ำมันเครื่องให้เลือกใช้นะครับ ตั้งแต่แบบเป็น mineral grade ไปจนถึง fully synthetic นะครับ น้ำมันเบรกก็มีหลายเกรดให้เลือกใช้ด้วยเหมือนกัน รวมไปถึงยางที่เราก็คัดสรรแต่เฉพาะของ Pirelli นะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องเนี่ยเรา น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกเราจะใช้ของ Liqui Moly จากประเทศเยอรมนี ส่วนผ้าเบรกเนี่ยเราก็จะดูของ อี บี ซี ซึ่งสำหรับตัว เอฟ สาม แปดร้อย ตัวนี้เนี่ยเราใช้เบรกหน้าของ Brembo อย่างอื่นผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อุปกรณ์พวก coolant ก็ต้องดูบ่อยหน่อยครับ อย่างที่บอกไปแล้วข้างต้นก็คงจะต้องดูเรื่องของ coolant แล้วก็เรื่องของน้ำมันเบรก ซึ่งต้องให้ได้เกรดมาตรฐาน การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็อยู่ที่ ห้าพัน กิโลนะครับ ถ้าเกิดใช้งานในเมือง โดยเฉพาะอย่างกรุงเทพมันร้อน ความเสื่อมของน้ำมันเครื่องมันจะเกิดขึ้นเร็วกว่านะครับ ก็จะแนะนำที่การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก หนึ่งหมื่น กิโล ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ เอฟ สาม แปดร้อย นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะดูตัวจริง มาชมได้ครับ ที่ตึก ดี โอ เอ็ม ปากซอยวิภาวดี ยี่สิบ นะครับสำหรับราคานี้ก็แบบว่าอืมน่าสนใจนะ แต่เราก็ยังมีรถแบบอื่นๆ ราคาอื่นๆ ไม่แรงมากนะครับ ให้ได้ดูกัน สนใจช่องเราก็ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูว่าใน อี พี ต่อๆไปนั้นเนี่ยอยากจะให้เราไปทดสอบรถอะไรนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเราก็จะพยายามนำเสนอข้อมูลที่ทุกคนสามารถจะเอาไปใช้แชร์ได้นะครับ จะชอบหรือจะไม่ชอบอะไรก็บอกเรานะครับ แน่นอนว่ารถทุกคันมีเสน่ห์ในตัวของมันเอง แต่ว่าจะเหมาะกับใครหรือเปล่านั้นเนี่ยทุกท่านเป็นคนตอบ ติดตามชม อี พี ต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ